สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ Survival Fountain of Youth อี พี ที่สามแล้วนะครับผม วันนี้เราน่าทำอะไรบางอย่างเพิ่มได้นะ ระหว่างที่ทุกคนไม่อยู่เนี่ย ผมไปทำนี่มาแล้วครับ เป็นที่ เหมือนเป็นที่รองน้ำนะ เอาไว้รองน้ำตักน้ำจืดหรือเปล่า น่าจะใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอันนี้ เดี๋ยวจะไปหาใบ ใบไม้เพิ่มแล้วก็กิ่งไม้นะครับ แล้วก็ครับโต๊ะ เราต้องทำโต๊ะเพิ่มนะครับ ต้องทำโต๊ะอันนี้ Regular Workbench นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำ เพราะฉะนั้น เอ๊ะ ของเราไม่พอเหรอเนี่ย เราขาดกิ่งไม้เล็กนะครับ เดี๋ยวต้องไปหากิ่งไม้เล็กก่อน จะพยายามเริ่มสร้างกระต๊อบ เขาเรียกว่าอะไรที่อยู่ ที่อยู่ที่แบบเป็นหลักแหล่งขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้เริ่มทำ quest ได้ ถ้าโชคดีเราจะทำ quest ได้ตั้งแต่ อี พี นี้เลยนะครับ ถ้าโชคดีนะ ถ้าโชคดีนะ ถ้าโชคไม่ดีก็ไม่ได้นะ อ่า ครับโต๊ะก่อนเลยแล้วกัน ใหญ่จัง เอาไว้หลังบ้าน โบ๊ะขึ้นมา ขวานจะพังอีกแล้ว ต้องมีการซ่อมขวานอีกแล้วนะครับ มันจะแรงขึ้นใช่ไหม ระหว่างขวาน ขวานเหล็กล่ะ โอ้ขวานเหล็ก damage อย่างแรง ธนู ธนูก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจในการทำนะ อันนี้ต้องทำเพิ่มหรือเปล่านะ เราต้องเหมือนต้องทำเพิงเพิ่มเลย เพราะว่า เพิงทำเพิ่มไม่เป็นไร เพราะว่า ยังไงยังไงเดี๋ยวเราก็ต้อง สมมติว่าถ้าเกิดเราทำบ้านใช่ไหม พอทำบ้านแล้วเนี่ย เราสามารถย้ายเพิงได้ จะสร้างตรงไหนได้ก่อน ไปปาล์ม เรียบร้อย อ๋อ ต้องใช้ไอ้ที่ทำอันนี้ครับ building toolkit ทำเลย work สามสิบหกนาที นี่ เอ้า หายไปไหน Stone Hammer ครับ ครับ ซึมขึ้นมา ตอนนี้ก็ได้ Stone Hammer แล้ว กะจะสร้างไว้แบบใกล้ๆน้ำเลย อาจจะสร้างไว้ตรงนี้ อยู่กลางทะเลมีน้ำกับทรายอ่ะ เริ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะ บ้านขนาดสามคูณสามโอเคไหม นี่ครับ ทำเป็นไอ้นี่ไว้ก่อน ทำเป็นแบบ ได้แค่สองแฮะ โอเคไว้ก่อนนะ G เดี๋ยวเราต้องตัดต้นต้นปาล์มต้นนี้ทิ้ง บ้านก็จะใหญ่โตเกินไปนะ อืม ก็โอเคอยู่นะประมาณนี้ บ้านเริ่มใหญ่ อยู่ดีบ้านก็ใหญ่โตเฉย ต้องการหิน เดี๋ยวจะลองสร้างก่อน ค่อยๆสร้าง สโตน สิบเจ็ดนาที สร้างอย่างรวดเร็ว ต้องใช้แค่หินเหรอเนี่ย แมงป่องอะไรพวกนี้มันอยู่ตรงไหนวะ เราสามารถ เราต้องจับมันยังไงวะ ไม่พอ รีแพร์ โอเค ดอกทูบเอาไปทำอะไร เออได้น้ำแล้ว โอ้โห เพิ่มน้อยอยู่นะน้ำอ่ะ ยังดีกว่าไม่มี เราอาจจะต้องขยับ พวกนั้นมาตรงนี้ละ ไม่ขี้เกียจวิ่งละ มูฟ ครับเชือกก่อน มืดเลย แถวนี้แถวนี้แถวนี้ยังไม่ได้เคยแมป เดี๋ยวเรามาแมปแถวนี้ก่อน นี่มันทะเลนี่หว่า เฮ้ย Living Water เจอละ นี่อะไรอ่ะ มะนาว Orange เก็บครับส้ม มี ตัวอะไรจ้องอยู่เหรอเอ๊ะ Living Water ส้ม ทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย ใครมันมาจ้องอยู่เนี่ย หมาตัวไหน มาแล้ว หน่อยแน่ เก็บขึ้นมาได้ไหม มีดไม่พอเหรอ เอางี้ เก็บอะไรได้ก่อน แบกเอา พยาธิเหรอ เอามาทำอะไรวะ เอามาก็ได้ เราจะวางแบบแบบแปลนไว้แบบคร่าวๆคร่าวๆนะคร่าวๆอันนี้ อันนี้ กระต๊อบมากเลย ไม่สามารถสร้างอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ละ หลังคามีอีกแบบหนึ่งปะวะ ก็จะมีแบบนี้ ไม่เอาสิ อ้าวแล้วทำไมมันเราออกไม่ได้วะเนี่ย โอเคครับผมสำหรับ Survival Fountain of Youth นะครับ ใน อี พี ที่สามนะครับ ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม แล้วก็เกาะเราก็สำรวจไปได้เยอะแล้วนะครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สี่นะครับผม สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ